มันจะมาในวันที่ใช่เอง
โอ้โห
ส่วนคนมีคู่ ก็เชิญ ก็ก็มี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 ชีวิตคู่ที่ดีนะครับผมก็ถ้ามีความรักที่ดีก็รักษาไว้นะฮะไม่ใช่เป็นรักของอ่าอ่าแฟนหรือว่ารักของอ่าพ่อแม่หรือว่าญาติก็ตามนะครับผมก็ขอให้ทุกคนรักษาความรักนั้นอย่างดีครับผม
ยอดเยี่ยมที่สุดนะฮะส่งให้กับเจฟซาเตอร์นะครับขอบคุณครับเจฟครับขอบคุณมากครับโอ้โหสนุกมากๆวันนี้ happy มากๆเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมอ่ะเดี๋ยวเราเซลฟี่ปิดท้ายครั้งหนึ่งนะครับกับทุกคนนะโอเคอ่ะเห็นไหมวันนี้พิเศษนะไม่ให้กลับอ่ะไม่ให้กลับง่ายๆบอกเลยไม่ให้กลับง่ายๆอ่ะเป็นเวลาของทุกคนนะคุณวันเสาร์เชิญเลยเซลฟี่เลย เอ๊ะนั่งไหมฮะโอ้โห นี่ไม่เคยมีศิลปินคนไหนมานอนแบบนี้นะ นี่คือคนเดียวเลยนะเข้าใจแล้วหล่อและแปลกเข้าใจแล้ว <laughs> ดีนะครับน่ารักมาก